อันนี้วิธีการตั้งดอทอย่างได้ผลนะครับ ก็คือเราจะไม่ยืนยิงให้มันสเปะสปะนะ สิ่งที่เราต้องมีคืออุปกรณ์ที่จะช่วย อย่างแรกเลย ถ้าคุณมีรางพิคาทินี่อย่างเงี้ย หาขาทรายมาติดซะ ถ้าไม่มีก็ใช้หมอนพาดก็ได้ อันนี้ผมก็เลยใช้ทั้งขาทรายและหมอน ก็ขาทรายก็ตั้งนะครับ แล้วก็เอาด้ามเนี่ยวางกดอยู่บนหมอน มันจะได้ความมั่นคงมากขึ้น เราไม่มีเครื่องจับยึดปืนยิงไง เพราะฉะนั้นเวลาตั้งดอทเนี่ย การวางเป้าอยู่แค่สิบเมตรก็พอนะ หรือ สิบห้า เมตรเนี่ย ตามที่ท่านจะยิงแล้วก็ปรับให้มันเข้า X ให้ได้ อย่าเพิ่งตั้งไกลนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตั้งไกลอะไรมากกว่านี้ Red Dot เนี่ยมันจะเป็นลักษณะใช้การเล็งคร่าวๆ ข้อดีก็คือจับเป้าได้เร็วแล้วก็ยิงได้ไวนะฮะ แต่เรื่องความประณีตเนี่ยอาจจะสู้ศูนย์เปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ ตั้งเข้า X ที่ระยะ สิบ เมตร ระยะ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร หรือ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยเราก็ยิงโดนนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ผมตั้งละเข้า X ละที่ระยะ สิบ เมตร เดี๋ยวพาไปดูตรวจเป้านะครับเนี่ยเข้าละ ทีนี้ผมติดเพจเหล็กไว้ที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เดี๋ยวก็จะลองยิงเพจเหล็กให้ดูนะ อ่า ไปละอันนี้คือ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะยิงให้ดู ว่ามันเป็นอย่างไรนะ โดนตรงจริงอย่างที่ พูดไว้ไหมโอเค ถือว่าใช้ได้นี่คือการตั้งดอทที่ระยะ สิบ นะครับ ที่ระยะ สิบ เมตรเนี่ย เวลาที่เรา นำปืนมายิงนะ มันก็จะยิงได้ง่าย ถ้าเราตั้งเข้า สิบ เมตร เข้า X ปุ๊บ ยี่สิบ สามสิบ เมตร โดนเพจเหล็กเนี่ย ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเพจเหล็กมันใหญ่กว่า X เยอะ โอเคครับ